สวัสดีค่ะพบกับเซล Pick กี้กันอีกแล้วนะคะ ช่องเซล Pick กี้ค่ะวันนี้นะคะ Pick กี้อยู่กับเจ้าตัวรถ a c t a r นะคะ ตัว Special Edition นะคะ ราคาของเขาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นสายแบบประหยัดน้ำมันกันเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถเล็กๆนะคะ สี่ ประตูรถเล็กๆ หรือว่ารถ ห้า ประตูนะคะ แนะนำเลยตัว a c t a r รุ่นนี้ค่ะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ ลูกค้าจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ มาพร้อมกับการประหยัดน้ำมันของเขานะคะ ประหยัด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ บอกก่อนเลยค่ะว่าของตัว Special Edition นะคะ จะมีกระจังด้านหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ จะเป็นเส้นสีแดงตัดดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็หลอดไฟของเขานะคะจะเป็นหลอดสีส้มแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า นะคะ เป็นสีดำนะคะดำล้วนเลยนะคะ ตัวนี้ขอบ สิบห้า นะคะ หน้ายางของเขาดูกว้างกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าขนาดยางของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวรุ่นนี้เลยค่ะ สมรรถนะของเขาในการขับเคลื่อนนี่คือดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองด้านข้าง สีดำนะคะ คันนี้ทำมาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หลังคานะคะ ด้านบนของเขานะคะ ก็เป็นหลังคาสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวตัดกันแต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมในการทำสีเพิ่มเติมก็คือสามารถทำสีเสาตรงนี้ได้ มันจะได้เป็นสี two-tone นะคะ อันนี้ก็สามารถสั่งทำสีเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ทรงของเขาจะดูกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะสำหรับเจ้าตัว ATTRAGE Special Edition รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถดีกว่าค่ะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านขอบด้านข้างนี้เขาทำสีดำมาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะ ท้ายของเขาด้านหลังนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ากว้างมากๆเลยค่ะ ใส่ของเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ โอ้โห ใส่ทั้งรองเท้าใส่อะไรคือได้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะใส่กระโปรงกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็ใส่ได้อัดได้เลยค่ะ เปิดง่ายด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ ด้านหลังของเขาเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมในส่วนของภายในดีกว่าค่ะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยค่ะ ในส่วนด้านข้างของตัวประตูนะคะ คอนโซลข้างก็เป็นผ้านะคะ จะเป็นแบบลายสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นขนาด หก นิ้วเลยค่ะ สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะสำหรับหน้าจอค่ะ ในส่วนของนี้เลยที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าการใช้งานของเกียร์ ซี วี ที นะคะ ขับลื่นไหลมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบประหยัดน้ำมันเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ มีระบบอ่า auto stop ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานลูกค้าก็กดปิดไปได้เลยนะคะ แก้วน้ำวางได้ สอง แก้วมีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ของเขาก็ยังเป็นอ่าระบบเบรกนะคะ ที่เป็นแบบคันโยกอยู่นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เลยกระจกนะคะ ก็คือจะเป็นแบบธรรมดานะคะ ก็จะออปชันประมาณนี้นะคะ เจ้าตัว ATTRAGE Special Edition รุ่นนี้นะคะ ราคาของเขา ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาท จะมีทั้งหมด สาม สี สีขาว สีดำ และสีแดงนะคะ สีที่ขายดีที่สุดณตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวและสีดำนะคะ หรือลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ลูกค้าก็ทักมาสอบถามปิ๊กได้เลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพค่ะข้าราชการนะคะ พนักงานบริษัทออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ในการผ่อนของค่างวดของเขาไม่ได้สูงมากเลยค่ะ ค่างวดไม่กี่บาทเองนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ปิ๊กก็มีจัดโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆสำหรับรุ่นนี้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ โปรโมชั่นแคมเปญดีรุ่นนี้นะคะปิ๊กจัดโปรใช้เงินออกรถเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่างวดลูกค้าอยู่แค่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจะได้ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งพรบกรอบป้ายฟิล์มค่าจดทะเบียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าจองกับปิ๊กภายในเดือนนี้ก็ให้แคมเปญแบบนี้ไปเลยค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่างวด หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ทักมาหาปิ๊กได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะมาทดลองขับนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อของปิ๊กนะคะ พี ไอ ซี เค ห้าสามสามห้า ค่ะ มีทุกสีทุกรุ่นนะคะสำหรับเจ้าตัว ATTRAGE นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัว ATTRAGE Special Edition นะคะ เย้
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.